สวัสดีค่ะทุกคน Sa Thanisa นะ ก็วันนี้นะคะมาชุดนี่เลยชุดครุยนะคะสาเรียนจบแล้วนะคะ กับป.โทวันนี้สาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับช่างภาพกิตติมศักดิ์ของสานะคะพี่ไอซ์ผู้โด่งดังนั่นเองค่ะ เย
เอ้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ไอซ์
ได้เลย
คือแดดร้อนมากตอนนี้เราอยู่ที่ท่าพระจันทร์นะคะ ก็มาดูกันว่ารูปจะเป๊ะจะปังไงก็ต้องให้พี่ไอซ์คอยแนะนำซะด้วยเนาะ
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะไปดูผลงานพวกเราได้เลย เย้
เริ่มกันที่จุดแรกกันเลย สนามฟุตบอล อันเนี้ยสาแนะนำมาถ่ายตอนเช้าๆก็ได้นะคะ แสงกำลังดีเลยค่ะ จุดที่ 2 เดินมาไม่ไกลจากสนามฟุตบอล จะเป็นด้านหลังของตึกโดมค่ะ ตึกจะเป็นสีเหลืองน้ำตาลสีสวยมากๆค่ะ จุดต่อมานะคะ คือริมตึกนิติศาสตร์ค่ะ ถ่ายออกมาแล้วจะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ จุดที่ 4 คือหอประชุมใหญ่ ตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้กำแพงให้มีลูกเล่นสะท้อนเงาแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเดินขึ้นไปด้านบนถ่ายกับริมระเบียง แนะนำให้เลือกเวลาเช้านะคะ แสงจะขึ้นทางนี้พอดีเลยค่ะ จุดที่ 5 นะคะ ไปแจกความสดใสกันต่อเลยค่ะ ก็ใครชอบโทนสีสันสดใสก็ห้ามพลาดตรงนี้เลยค่ะ ไปต่อกันที่จุดที่ 6 ลานปรีดี เรียกได้ว่าเป็น signature ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยนะคะ คนถ่ายกันเยอะมาก แต่ก็ต้องมานะคะทุกคน หรือจะลองนั่งที่เก้าอี้มอแบบนี้ก็ได้มุมสวยๆเหมือนกันค่ะ มาถึงจุดที่ 7 กันแล้ว จุดเนี้ยบอกเลยห้ามพลาด เป็นจุดโปรดของสาเลยนะคะ ใครสายมินิมอลนะคะ อยากได้รูปสไตล์เกาหลีเนี้ยห้ามพลาดเลย ได้รูปสวยๆจากตรงนี้เยอะแน่นอนค่ะ มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ จุดที่ 8 อยู่ตรงหน้าประตูพระอาทิตย์ค่ะ จุดนี้ก็เป็น signature อีกจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะ
หวังว่าทุกคนจะได้นำไปใช้กันนะคะ แล้วก็ใครมีรูปเด็ดๆก็มาโชว์กันบ้างนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ไปหาคำตอบเรื่องอะไรเหมือนเดิมเลย พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะ บ๊ายบาย